เอาห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยโอ้โห ระวังกระเด็นใส่มือนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็จะเดินทางไปอุดรนะครับ จากระยองไปอุดรออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4นะครับตอนนี้ก็ถึง นาฬิกาไม่ได้เปิดโทษตอนนี้ก็ถึงบ้านถึงที่โคราช4 โมง 8 โมงเช้า ก็เลยมาแวะกินร้าน ครัวลุงแซมโอ้โหนี่นะครับสีนะสีกันนะครับครัวลุงแซมนี่ครับไปครับไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ลุงแซมมีอะไรให้กินบ้างไป สวัสดีครับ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 นี่ก็
เดินทางมาไกลเลย
FC ครับ FC ครับ
ขอให้โชคดีครับเดินทางปลอดภัย
ครับผมครับ
จ้าจ้า
นี่ครับมาดูครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
นี่วันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครัวลุงแซมนะครับเหมือนเดิม สวัสดีครับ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 
เอ้าโอ้โห สวัสดีครับ
นี่ครับลุงแซม
มาแบบซุ่มๆอีกแล้ว
ลุงแซมก็ ใส่เสื้อโหน่งนี่ทำกับข้าวเลยนะครับนี่โอ้โห
โอ้นี่เลย
นี่ มาดู ตอนนั้นที่มานี่ก็คือใช้
อ๋อเนี่ย
กะเพราใบเปล่าๆนี่
เอากะเพราด้วยมาเอากะเพรามาทั้งหมดเลยเร็ว
ตอนนั้น
กะเพรามา
ลุงแซมใช้วันละ 3 กิโล
เอามาหมดเลย ตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ20
นี่เลย
ตอนนี้ขึ้นไปเป็น
หนึ่งเข่ง
ฮะ
เลย
มากันเป็นเข่งๆเลยเหรอ
สองเข่ง
โอ้โห
นี่สามเข่งสี่เข่งนี่เลย
ฮะ
นี่วันหนึงใช้ขนาดนี้นี่
โอ้โห
โอ้นี่เลย นี่
โอ้โห
ใครไม่ช่วยเด็ดให้
นี่นะ
จ้างเขาเด็ดเอา
นี่นะครับก็
นี่เลย
คราวที่แล้วที่มานี่บอกว่าวันละ3 กิโล เรายังตะลึงอยู่เลยนี่โอ้โห นี่ไปออกรายการเอิร์ธสดชื่นนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้ออกรายการโหน่งนะโหน่งไม่ดัง
ต้องปลูกกะเพรา
แกดังนี่เพราะออกรายการเอิร์ธสดชื่น อันนี้อะไร
ใบกะเพราครับผม
ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โห อันนี้คือ ทั้งทุกนี่อันนี้คือ
ทั้งหมดครับ
วันเดียว
ครับผม
นี่คือวันเดียวเนี่ยใช้กะเพราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เลยนี่เลยโอ้โหดูนี่นะ นี่เลย
เพราะว่าไม่ได้ว่าขายดีอะไรมากมายหรอกเพราะว่าจานหนึ่งอะลุงแซมก็ใส่นี่เลยเนี่ยจานหนึ่งเท่านี้หรือเปล่า
นี่เลย
จานหนึ่งเท่านี้โอ้โหนี่นะครับ
ขายกะเพราขายกะเพรา
นี่นะครับลุงแซมนะครับนี่แสดงว่ากะเพรานี่ขึ้นชื่อเลยร้านนี้
ใช่แล้วขึ้นชื่อเลยที่สุดเลยนี่เลย
ก็เดี๋ยวมาสั่งนะครับเดี๋ยวจะมาสั่งกะเพราแต่อันนี้ก็มีไม่ใช่มีแต่เป็นมีเนื้อหมูกรอบอะไร มีพวกสัตว์ป่าอะไรด้วย
โอ้มีกวางกบเป็ดนกจระเข้มีอะไรอีกวะ
ปลาไหล
ปลาไหล หมูป่า
หมูป่า เดี๋ยววันนี้ก็จะสั่งกวางแล้วกันแล้วเราชอบกินกวาง
กวาง
กวางเหลียวหลัง
กวางเดียวหลัง มี
ยอสมหวังมีไหมยอสมหวัง รอไปเด็ก
โอ้นี่นะครับ
นี่เลย
มาเดี๋ยวมาดูกัน
1 2 3 4 5 6 เข่ง
6 เข่ง
อย่างเงี้ยวันละ6 เข่ง นี่เข่งน้อยๆเข่งใหญ่
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้เข่งก็โลกว่า
เนี่ย2 โลแล้วเข่ง2 โลแล้ว
2 โล โอ้โหแสดงว่าผัดแต่เช้าเลย
นะฮะตั้งแต่ไปเจอหนุ่มมาหนักอีกแล้วหนักอีกแล้วโอ้โหข้าวก่อนที่3 โลนี่6
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
โลแล้วไอ้
โอ้โห เหลือเชื่อ
ดู ก็ได้เสื้อผมก็ได้
นี่นะครับก็จะมีพริกกระเทียมนะครับนี่คือซอส
นี่เลย
เป็นซอสสำเร็จของลุงแซม อันนี้คิดค้นเอง
คิดค้นเองครับนี่ค้นเอง
อันนี้มีขายด้วย
โอ้ขายแต่หน้าร้านครับขายแต่หน้าร้านอย่างเดียว
อ๋อขายในร้าน ออนไลน์ไม่ขายนะครับเพราะว่าส่งไม่ทัน
ไม่ขายครับ ส่งไม่ทันเลย
ส่งอ๋อ ฮะมีขายหน้าร้าน
มีขายหน้าร้านครับ
เอาเดี๋ยวเอากลับไปด้วย
เอาไปเลยครับขายหน้าร้าน
นี่
ต้องมาชิมหน้าร้านก่อนถึงจะขาย
อ๋อถ้าใครชิมมาแล้วอร่อยก็ไม่ส่งนะครับต้องกลับมากินเอง
ไม่ส่งครับต้องกลับมากินเองครับแล้วอยากได้ต้องซื้อเอง
<laughs> กลับมาซื้อ เองต้องซื้อที่ร้านเอาเอง อันนี้ก็เป็นเครื่องแกงนะครับ
แกงในกระชายโอ้โหดูกระชายวันหนึ่งเลยนะอะไรเนี่ย
นี่คือเป็น โอ้โห
นี่ นี่เลยนี่นี่
นี่มะเขือ
เขือนี่กระชาย
นี่ครับมาดูครับมาดูเครื่อง
เปิดดู
ของเขาแล้วกันอันนี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็น นก
อันนี้เหรอ
เนี่ย
อันนี้เนื้อ อันนี้เราเป็นกวางหรือเปล่าเนี่ย
เหรอ
นี่เนื้อกวาง
โอ
เนื้อกวางหั่นไปเสร็จเดี๋ยวไม่ทัน
้
นี่กวางนี่เลย
อ๋อนี่เนื้ออยู่นี่
อันนี้เนื้อสับนี่เนื้อสับนี่เนื้อสับ
อ๋อไหนเนื้อติดมันนะ
เนื้อติดมันตัวไหนนี่เลยนี่เพิ่งสั่งมาเลย้โอ้โห
โอ
ดู
นี่
นี่เลยนี่วันนึงโอ้โหกี่กิโลเนี่ยแล้วยกให้ดู
เนื้อติดมัน เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือเพิ่งจะสั่งมาเมื่อกี้นี้เอง
โอ้โหนี่ขายวันนึงขนาดนี้
โอ้โห
เนี่ยโอ้โหกิโลวันเนี่ย นี่เลยขายวันเลย
อันนี้ก็คือร้านเราเนี่ยขายแต่อาหารตามสั่ง
ตามสั่ง
อย่างเดียวเลย นี่นะครับทำไมเยอะจังอ่ะ
โอ้โหวันนึงขายขนาดนี้แหละ
ในหมูกรอบอ่ะหมูกรอบด้วยข่าวว่าร้านนี้หมูกรอบเขาก็เด็ดนะเนี่ย
หมูกรอบโอ้โหนี่
ไหน
หมูกรอบ
ฮะ
ของขาด
อันนี้คือเราต้องหั่นไปแล้วนะครับ
หั่นมาแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเหรอ โอ้โห
เอา
นี่คือหมูกรอบ
นี่เลย นี่เลย
โอ้โห หั่นไปแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
นี่ หั่นมาแล้วนี่เดี๋ยวไม่ทันนี่
นี่
อย่างนี้เลยนี่เลย
ไหนขอชิมหน่อย
อ๋อชิมเลย เดี๋ยวต้องผัดมันจะเข้ากว่านี้ต้องผัดอีกทีนึง
นี่ขนาดหั่นแล้วครับ ยังกรอบอยู่ หมูกรอบเปล่าๆเขาก็อร่อยเนี่ย
ต้องลองต้องลอง
นี่ครับไม่ จะมาแบบว่าเป็นแผ่นๆแล้วก็ใครสั่งมาแล้วก็มาหั่น ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันต้องหั่นไม่เสร็จ
ไม่ทัน ไม่ต้องหั่นรอเลยนะนี่เฉพาะหมูกรอบนี่ก็
เอ๊ะนี่กี่โลเนี่ยอันนี้ประมาณโอ้โหน่าจะ10กว่านะแต่ว่าน่าจะ10กว่า
15 โล
15โลหมูกรอบ15โล
15โล โอ้โห หมด
หมดทุกวัน
ไม่พอขายนะคะถึง
ไม่พอขาย
15 ถึง 20 โลต่อละวันค่ะ
โอ้โห นี่นะครับดูกล้ามลุงแซมนี่ผัดโอ้โห นี่
นี่
แน่
มาทีไรหนักทุกทีครับก่อนนี่3 กิโลนี่5 กิโล 6 โลแล้วเนี่ยแบบข้ามขึ้นเลย
6 โลนะครับ วันมาร้านลุงแซมครั้งแรกนี่ก็ บอกว่า3 โลตอนนี้เพิ่มเป็น6
3 โล
โลแล้ว
6 กิโลแล้ว
เดี๋ยวนี้ผมเลิกมาแล้วผมไม่ได้กิน
แล้วแต่ก่อนนี่หมูกรอบ
ไม่ได้กินรอคิวนานแล้ว
ก็ เหมือนกับไม่ค่อยมีตอนนั้นน่ะ
ใช่วันนั้นทำไม่กี่โลนะ 3-4 โล
พอไปดูสูตรหมูกรอบของลุงโหน่งนี่ก็แน่ กรอบกิ๊บกรอบกรึบเลย
ไปแอบดูไปแอบดูไปแอบดู
ดูนี่ก็เลยโอ้โหนี่ผลิต
กลับมาโอ้โหเลย
มาเอาเลยเล่นโชว์เลยดีกว่า
มา
คือตอนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ลุงแซมไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้นี่ก็เดี๋ยว ระเบิดเถิดเทิงนะครับเพราะ ว่าร้านเขาชื่อร้านกะเพราเพลิงนะครับนี่นะครับฉายากะเพราเพลิง แก๊สจะเป็นแก๊สถังใหญ่นะครับถังเล็กไม่ได้นะครับแรงดันไม่พอนะครับไฟไม่พอเอาแล้ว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 
นี่ของใคร นี่ของใคร ไอ้นั่นของกรอบ
นี่นะครับก็ เขาจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ก็
เอาลูกค้าลูกค้า
โดมนี่อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ นี่นะครับ นี่ดูท่าควงกระทะของลุงแซมซะก่อน นี่ เสียไหมโอ้โห
แต่เมื่อกี้เคลือบกระทะ
ลุงแซมบอกตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นครับ
เคลือบกระทะ
อ๋อกระทะแรกนี่เคลือบกระทะครับ
เคลือบ
ต้องเคลือบด้วยพริกกระเทียมด้วยนะครับเนี่ย
เพิ่งเผากระทะมาวันนี้ครบรอบเผากระทะ เปลี่ยนแก๊สเลยเปลี่ยนแก๊สแล้ว
ทำไมอ่ะ
แก๊สต้องแรงกว่านี้
ฮะ
แก๊สต้องแรงกว่านี้
แกตัวแรงกว่านี้
อันนี้เบาไปหน่อย
รอด
ไม่ได้
นี่ขนาดเป่าแล้วยังไหม้อีกอ่ะโอ้ เดี๋ยวรอ เปลี่ยนแก๊สก่อน นี่นะครับก็เปลี่ยนแก๊สมาแล้วเปลี่ยนถังมาแล้วนะครับนี่นะโอ้โหไฟแรง แรงมากเลยนะครับตอนนี้ก็โอ้โห นี่นะครับ ตอนนี้ก็แค่ ต้องเติมนะครับแค่การเคลือบ กระทะอยู่นะครับยังครับยังไม่ได้ผัดจริงนะครับเดี๋ยวผัดจริงนี่เดี๋ยวก็พุ่งป้าวันนี้อีกนะครับนี่นะครับก็โอ้โห นี่แค่ล้างกระทะนะเนี่ยโอ้โห
ล้าง
นี่แค่ล้างกระทะนะ
ล้างเขาจะเคลือบก่อนเพราะว่าครบรอบเผากระทะ เปิดไฟเลย
ลุงแซมนี่ก็กว่าจะผัดได้แต่ละจานนี่ก็ไหว้ครูแล้วนี่ไหว้ครูอีกนะครับเนี่ยยังไม่ได้ผัดสักทีเดียวโอ้แม่ นี่มา แม่ระดับออกรายการทีวีมาแล้วนะครับนี่ชักคิดยังมาทำรายการเลยนะคิดดูดิดังไม่ดังอ่ะ นี่นะครับก็เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่ก็เตรียมใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำหมูกรอบ โอ้โหนี่นะครับร้อนแรงครับร้อนแรง ร้อนแรงมาก นี่คะน้านะครับ น้ำซอสเดี๋ยวก็มีน้ำซอสนะครับเดี๋ยวผมก็ได้ชิมน้ำซอสของลุงแซมเดี๋ยวเอากลับบ้านด้วย นี่ น้ำซุปนะครับ อันนี้เป็นกับข้าว
ข้าวครับ
อันนี้เป็นกับข้าวนะครับนี่เป็นกับข้าว จานนี้เท่าไหร่ครับ
120ครับเต็มเลย เป็นกับข้าวนะ
120 บาทนะครับที่เรากินกันทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยเต็มกระทะเลยเนี่ย โอ้โห สมัยก่อนเนี่ยเราขายที่ร้านเนี่ยจานละ100เนี่ยครึ่งหนึ่งมั้ง <laughs> นี่จานเดียวครับ120ครับโอ้โห นี่ดูท่ากวนกระทะนะครับโอ้โห โดนนะไม่ได้แน่เลย ดูกล้ามเขาเนี่ยก่อนโอ้โห
เรียบร้อย
เสร็จแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมอันนี้ใส่ถุงกลับบ้าน
นี่นะครับใส่ถุงกลับบ้านนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับเต็มเต็มเลย อ่ะต่อเลย
เอาอันนี้สามชั้นอะไร
ไม่มีเวลาคุยนะครับลุงแซมต่อเลย
ผักบุ้งไฟแดง
นี่นะครับลุงแซมต่อเลย
ฮะ
ไปดูอะไรต่อครับ
สามชั้นผักบุ้งไฟแดง
สามชั้นผักบุ้งไฟแดง สามชั้นคืออะไร
นี่ฮะ สามชั้น
อ๋อเป็นสามชั้นเป็นหมูสามชั้นต้ม ผักบุ้งไฟแดง สามชั้นก็เป็นสามชั้นต้มแล้วนะครับจะได้นุ่มๆหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ ผัดน้ำมันอันนี้ก็จะใส่น้ำมันจากเครื่องกระทะก่อนนะครับ อันนี้ควงน้ำมันอย่างเดียวนะครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวก็หกใส่ตั้งโอ้โห
โอ้โห
ตอนกับข้าวนี่ต้องใส่รองเท้าบูทด้วยนะครับนี่ ต่อครับต่อครับ เดี๋ยวอะไรต่อ
อันนี้คือผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดงสามชั้น
สามชั้นผักบุ้งไฟแดง
เอาห่างๆหน่อยห่างๆหน่อยโอ้โห
ว้าว
นี่นะครับดูท่าเขย่า แต่เปิดร้านนี่มันต้องแบบอย่างนี้นะครับแบบทำอย่างมีความสุขนะครับ แล้วลูกน้องเนี่ยถ้าเกิดมาผัดคู่กันเนี่ยไม่ร้อนหรอ
ไหม้ไปหลายรายแล้ว
ไม่ไปหลายรายแล้วนะครับก็คือไม่แล้วกูลาออกเลยดีกว่ากูไม่อยู่แล้วไม่ใช่นะ โอ้โหดูท่ากวนกระทะครับนี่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  นี่ ระวังกระเด็นใส่มือนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสามชั้นผักบุ้งไฟแดง นี่นะครับก็ต่อเนื่องต่อ นี่นะครับไม่มีเวลานะครับไม่มีเวลาคุยมากนะครับก็เมนูต่อไปเลยนะครับคิวแน่นคิวแน่นนะครับ นี่นะเพิ่งเปิดร้านนะครับนี่ผมมา8 โมงเช้านี่เพิ่งเปิดร้านนะครับออเดอร์เพียบเลย อะไรต่อครับ
ตอนนี้เนื้อสับเนื้อสัน
เนื้อสับกะเพรา
เอาเนื้อสับ
กะเพราเนื้อสับนะครับนี่นะครับต่อเนื่องเลย เพิ่งมานะเปิดเพิ่งโอ้โห นี่คือข้าว นี่นะครับข้าวเขานะครับนี่ จานละ50 บาท ใช่ป่ะ
50 60
50 60
จัมโบ้ก็มี
แต่ว่าถ้าเกิดว่ากินไม่หมดกินไม่ อะไรนี่
ไม่พอ
ไม่พอเติมข้าวได้แต่กับข้าวต้องเหลือนะ <laughs> นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นใส่กล่องกลับบ้านนะครับเป็นกะเพราเนื้อสับติดมันนะครับอันนี้อะไร60 บาท
อันนี้50 บาท
ฮะ
50 บาท
50 บาท
50
มองไม่เห็นข้าวเลย โอ้โห นี่นะครับ50 บาท นี่นะครับก็เราจะมาดูนะครับว่า ฉายากะเพราเพลิงของร้านครัวลุงแซมนะครับก็คือ ผัด ไฟต้องขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกะเพราของเขานี่ต้องใส่แบบไม่ยั้งเลยนะครับใส่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบโอ้โห ต้องหอมกะเพราอะไม่ใช่ว่ามาแต่วิญญาณนะ นี่นะครับเดี๋ยวลุงแซมจะใส่ใบกะเพรานะครับอันนี้ก็คือกำลังปรุงรสแต่งสีอยู่นะครับ นี่ ดูท่าควงเขา นี่นะครับกะเพราแบบแห้งๆนะครับแล้วก็ ร่วนนะครับเนี่ยร่อนจากกระทะเลยเนี่ยเห็นป่ะตอนนี้ก็ใส่กะเพราแล้วนะครับใส่กะเพราแล้ว นี่นะครับก็หนึ่งกำมือเต็มๆมาว่าง่ายๆโอ้โหจะมีปาดด้วยน้ำปลาที่ขอบกระทะนิดหน่อยนะครับเพื่อความหอมนะครับแล้วก็เขย่าต่อเขย่าต่อนี่นะครับนี่จานนี้ก็หุงข้าวแล้วก่อนนี่นะครับก็
กล่องเนื้อมา
หนึ่งกล่องนะครับ
กล่องเนื้อ
นี่หนึ่งกล่อง จานนี้ก็50 บาท นี่ โอ้นี่นะครับก็แห้งๆล้วนๆเลยนะครับมองไม่เห็นข้าวเลยนะครับนี่นะครับ ก็ อันนี้ก็ไม่ได้ทำโชว์นะครับเนี่ยของจริงนะครับของจริงอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับของจริงแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าทำโชว์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเจ๊ง อ่ะ เดี๋ยวก่อน เห็นอะไรนั่น อันนี้เสริมหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเราทำก็เตรียมไว้พรุ่งนี้
ครับ
อ๋อ นึกว่าจะทำต่อวันนี้อีกโอ้โห
ถ้าไม่ทันตอนบ่ายก็
อ๋อถ้าเกิดว่าหมดก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายมีเสริมได้นะครับหมูกรอบนี่
ทอดต่อ ใช่ ถ้าไม่ทันก็ ทอดต่อเลย
แต่อันนั้นก็ประมาณ10 กิโล นี่นะครับนี่
5 โล
ดูนี่นะหมูกรอบนี่คือ spare แล้วนะครับเขามี spare รอเลยนะครับนี่นะครับมี spare รอแล้วนะครับก็คือถ้าสองถาดนั้นหมดอ่ะ อันนี้ต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวทอดปุ๊บได้เลยมาต่อ อันนี้เรามาวุ่นวายในครัวเขาหรือเปล่าเนี่ย
กรอบ กรอบเท่าไหร่กรอบสามนะ
นี่ครับกะเพราหมูกรอบสามเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหแรงมาก
ร้อนไปหน่อยร้อนไปหน่อย
รอไปหน่อย
หน้าร้อน
นี่นะครับก็คือถ้าไฟไม่ขึ้นเนี่ยไม่อร่อยนี่ อันนี้กะเพราหมูกรอบสามนะครับ นี่กะเพราหมูกรอบนี่จานเท่าไหร่ครับ
ได้อันนี้60 บาท
จานละ60 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจานละ60 บาทเนี่ย นี่ดูข้าวเขาก่อนเนี่ยดูเลยเนี่ย โอ้โหล้นๆสุกๆเลยนะครับนี่
จานมาใส่
นี่นะครับ กระทะนี่ก็คือ3 จานนะครับ
ได้
นี่กะเพราก็ใส่กันแบบสุกๆเลยครับอ๋อน้ำปลานี่ต้องไม่ขาดเลยนะครับ
ไม่ขาด
นี่นะครับ
ปลา
น้ำปลานี่ไม่ขาดเลยนะครับน้ำปลา แบบยกคอนะครับนี่ หอมอร่อยครับหอมอร่อย นะครับจัดใส่จานครับ ล้นๆสุกๆกันเลยนะครับ60 บาท แน่นๆ มองไม่เห็นข้าวเลย นี่นะครับ ชื่อร้านครัวลุงแซมเขาจะมีนี่ครับบิ๊กจัมโบ้ท้าให้ลองนะครับโอ้โห หมูลูกชิ้นอะไรเนี่ย100 บาท ขนาดเมื่อกี้50ยังขนาดนั้นเลยนะครับเดี๋ยว100 บาทจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองสั่งกันดู ต่อเข้าไปครัวต่อ เอ็มแบบเมื่อกี้เห็นป้ายข้างนอกมันมีเมนูบิ๊กจัมโบ้ด้วย
บิ๊กจัมโบ้
มันคืออะไร
อ๋อไก่จานใหญ่สุดของร้าน
ใส่จานใหญ่ของร้าน
ใช่
100 บาท
130 บาท
อ๋อ130 บาท
ใช่จานใหญ่ที่สุด
อ๋อ จานใหญ่ที่สุดเลยเหรอ
ใช่
มีเคยคนเคยสั่งไหม
โอ้สั่งทุกวัน
ฮะ
สั่งทุกวัน
มาเขากินกี่คนกินคนเดียว
กินสองคน
อ๋อ
คนเดียวเดี๋ยวแดกกัน
<laughs> นี่นะครับก็บิ๊กจัมโบ้130 บาทนะครับ เดี๋ยวผมลองสักจานนึงดิ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะ
เอาหมูกรอบ
ผสมได้หลายอย่างนะ
ผสมได้หลายอย่างนะครับ เอาอะไรดีวะ ได้หมดเลย
หมูกรอบค่ะ
หมูกรอบไข่เยี่ยวม้า
ไม่เอาเนื้อติดมันหรอก
เนื้อติดมันเอาไปแล้วสั่งไปแล้วเมื่อกี้จานเปล่าๆว่า
อ่าอะไร อ่า
อ๋อ นี่ครับนี่ครับกะเพราไข่เยี่ยวม้า
เกี่ยวมา
นี่
เกี่ยวมาจะไม่เหมือนใครหรอกผัดไปในนี้เลย ไม่ต้องใส่ใบกะเพรานี่
เอา หมูกรอบหมูสับไข่เยี่ยวม้า
ได้
บิ๊กบึ้มบิ๊กจัมโบ้
บิ๊กเบิ้มจัมโบ้ตักข้าวมาเลย
เดี๋ยวมาดูกันนะครับจานหนึ่งนี่ขนาดไหนนะกินได้กี่คน บิ๊กจัมโบ้เนี่ยปกติเนี่ยก็คือ ราคาเขาก็กินได้ประมาณ2คนนะครับเพราะว่า130 บาทเนี่ยก็เท่ากับว่า2คนคนละ65 บาท แต่ดูข้าวเขาซะก่อนนะครับโอ้โห โอ้โห อันเนี้ยถ้ามากัน3คนเนี่ยสั่งบิ๊กจัมโบ้เนี่ยคุ้มเลยนะครับคุ้มเลยแบ่งกันกิน เดี๋ยวขอจานเปล่าเขา3ใบได้เลยนะครับนี่นะครับก็บิ๊กจัมโบ้นี่ครับมาดู นี่โอ้โห กำลังควงอย่างมันๆอย่างเมามันนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูเขาใส่ใบกะเพรานะครับใส่ใบกะเพรา นะ อ๋อนี่ไข่เยี่ยวม้ามาแล้ว อ๋อนี่ใส่แล้วใส่ใบกะเพรา นี่ครับก็ของสแกนเนี่ยเขาจะ คั่วแบบแห้งๆร่วนๆนะครับแต่ว่าเขาก็ใส่น้ำซุปไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็เกิดการแบบเผาไง เผากระทะไฟแรงมากเลยนะครับก็คือน้ำที่เอาไปเคลือบน้ำซุปเนี่ยก็คือแห้งเลยว่าง่ายๆแห้งเลยแล้วก็นี่นะครับได้แบบนี้นะครับปลาดู นี่นะครับ บิ๊กบึ้มบิ๊กจัมโบ้
อันนี้ใหญ่สุดของร้าน
นี่นะครับ130 บาทนะครับ
อันนี้นะต้องเป็นนะ
อันนี้คือรวมได้ใช่ไหม
รวมได้
รวมได้2อย่าง3อย่าง
ได้ อย่างรวมมาเลย
จะ8อย่าง10อย่างก็ได้นะครับเดี๋ยวแดงใส่ให้อย่างละครึ่งช้อน เดี๋ยวใส่ให้อย่างละครึ่งช้อน อันนี้แล้วก็ มาแล้วนะครับ อะไรวะ บิ๊กจัมโบ้
จัมโบ้
บิ๊กก็ใหญ่แล้วจัมโบ้ก็ใหญ่อีกนะครับนี่นะครับโอ้โห
อ่ะนี่เลยนี่เลย
เริ่มเทิมเลยนะครับ
อันนี้คือ
นี่ บิ๊กจัมโบ้นะครับนี่ครับมองไม่เห็นข้าวเลยนะครับวันนี้มากัน3คน4คนนี่ก็คุ้มเลยนะครับเนี่ย3คน4คนนะครับนี่นะครับ130 บาทนะครับ ดีกว่ามากินแบบว่าคนละจานคนละจานอีกนะครับเนี่ย นี่นะครับกะเพราเขาจะแห้งๆร่วนๆนะครับจานนี้ก็เป็นกะเพรา หมูสับไข่เยี่ยวม้านะครับ พริกนี่คือต้องบอกเขาด้วยนะครับว่าจะเอาเผ็ดไม่เผ็ดนะครับเพราะว่าถ้าไม่บอกคือมันเผ็ดนะครับคือเผ็ดเลยแหละ ครับแห้งๆร่วนๆ อันนี้กะเพรา3ชั้นนะครับ3ชั้นบวกตับนะครับ3ชั้นนี่ของเขาก็จะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็น3ชั้นต้มนะครับนี่นะครับนี่แบบนี้เลย ชิมก่อน นุ่มก่อน จานนี้จะเป็นกะเพรากวางไข่ดาวนะครับเดี๋ยวว่านี่นะครับไข่ดาว ใส่ลงไปใส่น้ำพริกลงไปแล้วนะครับพริกเราต้องใส่เยอะๆไข่แบบว่าลาวานะครับ นี่ วางนี่แบบเนื้อเขานุ่มมากเลยนะครับ จะไม่กินเลยรู้ได้ไงเนี่ย อันนี้ก็คือบอกไม่ได้บอกเขาอะไรเลยนะครับก็คือก็จะเป็นเผ็ดปกตินะครับเผ็ดปกติก็คือเนี่ยนะครับก็ดูพริกเขานะครับเทียบเลย กะเพราเนื้อติดมันก็เป็นทีเด็ดของทางร้านเขานะครับนี่ครับไม่แพ้กันเลยนะครับ ทีเด็ดไม่แพ้กัน ไม่แพ้กับเมนูอื่นนะครับ ก็คือก็เห็นอยู่นะครับว่า ถุงประมาณ5 โลเนี่ยคือหมดเลยนะครับ กะเพราเนื้อติดมัน ออก คือมันเหมือนกับมันของ เหมือนตรงเสือร้องไห้อะ จะเหนียวเหนียวแน่นๆหนึบๆนี่นะครับบิ๊กจัมโบ้ท้ายลองนะครับก็ เล่นหมูกรอบกันเลยเพราะว่าเมื่อกี้นี่ไม่ได้สั่งหมูกรอบ อร่อย ครับก็จะมาดูนะครับว่าโหน่งนี่จะกินจานนี้หมดกี่นาที เอ๊ะ กี่วันดีกว่ามั้ง
3 วัน
เผ็ดมากเลยนะครับนี่รังผึ้งกรอบนะครับก็อยู่หน้าร้านครัวลุงแซมนะครับก็ถ้ากินเผ็ดๆก็ไปซื้อกันได้นะครับรังผึ้งกรอบ เฮ้ยกรอบไงวะ
ปกติมัน
กรอบนี้อ่ะ ใช่เผ็ดได้ดีอ่ะ นี่ครับดูบรรยากาศในร้านนะครับตอนนี้เพิ่งจะ10 โมงเช้านะครับยังไม่10 โมงดีนะครับก็ลูกค้าก็เต็มร้านแล้วนะครับนี่ครับลุงแซมบอกว่าอันนี้ยาวไปถึง ลูกค้าเยอะๆถึง
ตอนที่โอ้เที่ยง4-5 โมงนี่แน่นละ
เต็มเลย
เต็มทุกพื้นที่
เต็มทั้งพื้นที่แล้วก็ยาวถึงเย็นเลย
ยาวไปถึงเย็นยาวจน 4 โมง
บ่าย 3บ่าย 4ตอนนี้ก็10 โมงก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับถ้ามารอนานก็อย่าบ่นนะครับไม่ต้องบ่นครับไม่ครับไปรำวงเอานะครับก็ลุงแซมบอกว่าอะไรเนี่ยไม่ถึงรอนาน15
นะ
นาทีให้ไปรำวงเอาเอง
ปลดลำมวยไทยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้พนักงานรับทราบ
น้องแหนงน้องแหนงน้องแหนง ตอนนี้ก็ได้ซอสผัดลุงแซมมาแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวก็เอาไปทำผัดกะเพรากินที่บ้านได้นะครับนี่ครับไม่มีขายนะครับไม่มีขายออนไลน์นะครับก็อยากกินก็มากินที่ร้านได้นะครับแล้วก็เอากลับบ้านไปซื้อกลับบ้านครับก็อย่าพลาดนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาที่โคราชนะครับก็อย่าลืมนะครับก็มาแวะกินอาหารอร่อยอร่อยบิ๊กบึ้มจัมโบ้นะครับที่ครัวลุงแซมนะครับเดี๋ยวผมพิกัดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ